และในวันนี้เราก็มีเทปพิเศษค่ะ ที่ผู้ประสานงานทุกๆท่านนะคะ ต่างหล่อหลอมรวมหัวใจมาเตรียมสถานที่ เพื่อต้อนรับบุคคลพิเศษในวันพรุ่งนี้กันนะคะ ภาพการเตรียมงานจะเป็นอย่างไร น่ารักน่าปลื้มใจขนาดไหน เราไปชมภาพความประทับใจกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำความสะอาดต้อนรับพี่ๆมาในวันพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ
เย
มากันเย้อะๆนะคะ
ทำงานละเอียดหน่อยนะคะ วันนี้เรามาทำความสะอาดบูธแล้วก็งานละเอียดของพี่แดงก็คือเช็ดฝุ่นในใบไม้ค่ะใบไม้จะได้สวยงามใบต่อใบเลยค่ะ
โอ้โหใบต่อใบเลยนะคะเรียกว่า จะไม่เจอฝุ่นเลยนะคะแม้แต่ที่เดียวสุดยอดมากเลุย
ค่ะสาธ
มันอาจจะดูเล็กน้อย อย่างน้อยก็ดีที่ได้ทำไม่สนว่าใครจะจำในสิ่งที่ได้ทำไป ขอแค่เราเป็นคนดี คิดและทำสิ่งดีเรื่อยไปศรัทธาในสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่โอ้ ยังคงหวังว่าสักวัน สักวัน สักวัน พรุ่งนี้ต้องเป เป็นวันที่ดีกว่า จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน หากเราพร้อมใจกัน พลังที่เล็กน้อยจะมีความหมายยิ่งใหญ่ อาจมีเพียงคนละสองมือ แต่ถ้าหากว่าเราร่วมมือ พลังแห่งความดีจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ Life has no limit.
ค่ะหลายเดือนที่ไม่ได้เจอกันนะคะ คิดถึงพี่ๆทุกคนมากมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สภาของเราที่อาจจะรกร้างไม่มีผู้คน แต่ตอนนี้สะอาดสะอ้านบริบูรณ์แล้วนะคะ รอสุดยอดนักสร้างบารมีกลับมาเยือนนะคะ ต้นเดือนต้นเดือนนี้เราเจอกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ เย้
จากหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน หากเราพร้อมใจกัน พลังที่เล็กน้อยจะมีความหมายยิ่งใหญ่ อาจมีเพียงคนละสองมือ แต่ถ้าหากว่าเราร่วมมือ พลังแห่งความดีจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ Life has no limit.